เครื่องทำน้ำเต้าหู้อัตโนมัติแบบไม่ต้องกรองแถมทำก็ง่ายๆกดคลิกเดียวข้างหน้าตรงนี้ได้เลยจ้าทำอย่างอื่นได้เพียบเลยนะจ้าไม่ว่าจะเป็นโจ๊กอาหารเด็กน้ำผลไม้ต้มน้ำก็ทำได้จ้าใช้งานก็ง่ายๆนะจ้าแถมราคาเขาน่ารักมาก1เครื่องในราคาเริ่มต้นไม่กี่ร้อยบาทด้วยกันเป็นเครื่องเผาหวันทำอาหารอัตโนมัติมาพร้อมความจุ 1.2 ลิตรนะจ้าซึ่งวิธีทำเขาง่ายมากนะจ๊ะเมนูอยู่ตรงนี้เป็นภาษาไทยด้วยกดเลือกได้เลยจ้าก่อนไปทำมาดูข้างในกันหน่อยจ้าเขาจะเป็นสแตนเลส304นะจ๊ะมีใบปั่นเล็กๆข้างในด้วยทำได้ทั้งเย็นทั้งร้อนนะจ๊ะส่วนวันนี้จะทำน้ำเต้าหู้นะจ๊ะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วไปเริ่มกันเลยจ้าใส่เมล็ดถั่วเหลืองเข้าไปเลยจ้าถ้วยกรองเขามีมาให้จ้าเทลงไปแบบนี้เลยจ้าต่อไปเติมน้ำนะจ๊ะเติมให้ตามขีดแม็กเขานี่เติมเข้าไปเลยจ้าเสร็จแล้วนะจ๊ะปิดฝาจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้าเสร็จแล้วกดเลือกเมนูตรงนี้ได้เลยจ้าเขาจะทำได้เพียบเลยจ้าไม่ว่าจะเป็นโจ๊กน้ำผลไม้อาหารเด็กหรืออุ่นน้ำนะจ๊ะกดเลือกตรงนี้ง่ายๆเลยจ้าเครื่องเขาเริ่มทำงานแล้วจ้าไม่ต้องรอกองไม่ต้องทำอะไรนะจ้ารอกินอย่างเดียวประมาณ30นาทีก็เสร็จแล้วระหว่างรอนะจ๊ะไปเต้นกันหน่อยจ้าทำง่ายจริงอะเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าน้ำเต้าหู้พร้อมรับประทานแล้วจะใส่งาดำหรือใส่อื่นใส่ได้หมดเลยจ้าลองเทให้ดูกันหน่อยจ้าว่าเป็นยังไงโหน้ำใสมาก หอมไม่ได้หาโอ้โหน่ากินมากเรียบร้อยจ้าเครื่องทำน้ำเต้าหู้อัตโนมัติแบบไม่ต้องกรองทำก็ง่ายๆกดเมนูตรงนี้ได้เลยจ้าเมนูอื่นๆเขามีให้เลือกเพียบเลยจ้าใช้งานก็ง่ายๆแถมราคาเขาดีมาก1เครื่องในราคาเริ่มต้นไม่กี่ร้อยบาทใครจะได้จ้ากดเลยก้าเลย